หลังจากที่ได้เชื่อม สวัสดีครับวันนี้ลุงนิตพาทุกๆท่านนะครับมาที่นี่ครับศูนย์ปฏิบัติธรรมปฏินิสสัคโคภูเก็ตครับเราจะมาติดตามการก่อสร้าง พระปางเปิดโลกนะครับครั้งหลังสุดนะครับที่ลุงนิตได้มาถ่าย เหล่าจิตอาสาที่มาช่วยกันลำเลียงขนหินขนทรายขึ้นไปสู่ด้านบนเมื่อวันที่สี่เดือนเมษาตอนนี้ก็เดือนเศษๆก็ไปแล้วนะฮะเราไม่ได้มาดูที่นี่ วันนี้จะพาขึ้นไปดูล่ะครับว่าการก่อสร้างไปถึงไหนสถานที่เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับลุงนิตขอ พักนิดหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าข้างหลังลุงนิตก็จะมีการก่อสร้างอยู่นะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นการก่อสร้างอาคารประดิษฐานองค์เจ้าแม่กวนอิมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งก็ได้วางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา หลังจากพักเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเรา ขึ้นไปด้านบนกันต่อนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูนะฮะว่าข้างบนพระปรางเปิดโลก ความคืบหน้าไปถึงไหนกันแล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูกันครับ ครั้งแรกเลยนะครับที่ลุงนิตมาที่นี่นะครับก็คือตรงพระปรางเปิดโลกกำลังก่อสร้างฐานยังไม่ได้ประดิษฐานองค์พระนะครับลุงนิตจำได้ว่าวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมก็มาเป็นจิตอาสาในการที่จะลำเลียงหินลำเลียงทรายขึ้นมาตรงก่อสร้างจะเป็นแค่ฐานพระนะครับยังไม่มีองค์พระแบบนี้ ในวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาผมเชื่อว่าเหล่าจิตอาสาญาติธรรมผู้ใจบุญและก็ผู้ที่ได้มาร่วมในวันที่ แปด วันนั้นคงจะ จำเหตุการณ์และก็บรรยากาศวันนั้นได้ดีวันนั้นเป็นวันที่อัญเชิญองค์พระปางเปิดโลกจากข้างล่างขึ้นมาประดิษฐานข้างบนนี้นะครับด้วยผ่านบันได สามร้อยเก้า ขั้นขึ้นมาพระปางเปิดโลกหล่อองค์พระเต็มองค์มาจากจังหวัดเชียงใหม่แยกเป็นส่วนๆทั้งหมดสี่ส่วนนะครับหลังจากนั้นก็ทุกคนช่วยกันอัญเชิญองค์พระขึ้นมา วันนั้นจำกันได้ทุกสิ่งทุกอย่างบรรยากาศต่างๆพลังศรัทธาจิตศรัทธาที่ใครมีก็เอามาใช้กันหมดเลยนะครับในวันนั้นเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากฐานองค์พระหนักมากๆนะครับแต่สามารถที่จะช่วยกันร่วมแรงร่วมใจทั้งดึงนะครับทั้งดันทั้งฉุดทั้งลากละประมาณนั้นนะครับขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ประดิษฐานตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ก็เป็นวันหล่อพระปางเปิดโลกนะครับเมื่อก่อนองค์พระจะเป็นสีขาวหลังจากที่ได้เชื่อมองค์พระขึ้นเป็นองค์แล้วเนี่ยในวันนั้นพิเศษสุดๆเลยก็คือจะมีการบรรจุพระหทัยหรือว่าหัวใจพระพุทธเจ้าและก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ พระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งบรรจุเอาไว้ด้วยวันนั้นก็มีพิธีมีญาติธรรมมีผู้คนมากมายมาร่วมกันในการที่จะประกอบพิธีในวันนั้นนะครับลุงนิตเองก็ได้มาถ่ายทำวิดีโอแล้วก็ได้มาถ่ายภาพนิ่งนะครับใครที่อยากจะตามชมวิดีโอตัวนั้นก็สามารถชมใน YouTube ช่องนี้ได้นะครับ ลุงนิตพาทุกๆท่านนะครับ มาชมความคืบหน้าของการก่อสร้างพระปรางเปิดโลกในวันนี้ตอนนี้พระปรางเปิดโลกข้างบนนี้นะครับโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยเหลือการตกแต่งนะครับตอนนี้กำลังที่จะ รอช่างนะครับมาตกแต่งตามแบบที่ทางศูนย์นะครับได้ออกแบบเอาไว้ตอนนี้นะครับพระปรางเปิดโลกกำลังที่จะก่อสร้างเสาที่จะประดิษฐานฉัตรที่จะเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งในเร็ววันนี้แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาอย่างมากนะครับกิจกรรมที่จะทำการยกฉัตรนะครับก็จะต้องเลื่อนออกไปก็ต้องรอจนกว่าสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า จะดีขึ้นแต่ตอนนี้คงจะต้องเลื่อนออกไปแล้วล่ะนะครับก็น่าจะเป็นในช่วงของ เดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าการตกแต่ง นะครับบริเวณของพระปรางเปิดโลกฐานตรงนี้เรียบร้อยด้วยนะครับฉัตรก็เรียบร้อยด้วยนะครับอาจจะ ได้สมโภช พร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้เป็นแค่คาดการณ์นะฮะต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงลุงนิตเองจะ คอยแจ้งข่าวให้กับญาติธรรมทุกท่านได้ทราบนะครับว่า กิจกรรมอะไรที่จะเกิดขึ้นแต่ว่ากิจกรรมเรื่องของยกฉัตรตอนนี้คงต้องเลื่อนไปก่อนนะครับด้วยสถานการณ์โควิดนั่นเองวันนี้ลุงนิตนะครับมาอัปเดตการก่อสร้างพระปางเปิดโลกนะครับให้ทุกๆท่านได้ทราบแล้วนะครับว่าขั้นตอนไปถึงไหนแล้วยังไง ติดตามนะครับข่าวสารต่างๆได้ที่ช่อง Story on Hand ทาง YouTube ของลุงนิตนี่แหละครับลุงนิตก็จะอัปเดตข่าวสารต่างๆให้ชมและก็ให้ทราบกันทุกๆท่านด้วยนะครับถ้าทุกท่านชอบวิดีโอของลุงนิตนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะทราบความเคลื่อนไหวตลอดเวลาของลุงนิตนะครับสำหรับวันนี้ลุงนิตไปแล้วนะครับสวัสดีครับ หลังจากที่เรามาหลังสุดนะครับ เมื่อวันที่ จำไม่ได้แล้วมีโอกาสมาถ่ายทำภาพนิ่งนะครับให้กับทุกๆท่าน ของเหล่าจิตอาสานะครับก็
ค่ะ
<laughs> บริเวณตรงนี้นะครับก็ได้วางศิลาฤกษ์นะครับของ การก่อสร้างเจ้าแม่กวนอิม การก่อสร้าง เขาเรียกอะไรอาคารไหม
ได้ไหม
ต้องต้องรื้อ หลังจากที่ได้ กดไลค์นะครับ <laughs> กดอะไรนะเอาใหม่
ไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ติ๊ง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 
<laughs> โอเค วันนี้น้องข้าวฟ่างและก็คุณพ่อนะครับเรามาร่วมกันถ่าย ทำความคืบหน้าพระปางเปิดโลกน้องข้าวฟ่างเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้ก็เออมาครั้งแรกนะคะ เดินเหนื่อยเลย เดินขึ้นมาเหนื่อยเลย แต่ว่าอากาศดีนะคะวันนี้ ดีใจที่ได้มาค่ะ